ก่อนจะเข้าสู่เรื่องอะตอมนะครับ เรามาดูเนื้อหา การ Unit Conversion แล้วก็เลขนัยสำคัญก่อน ที่ผ่านมาระดับประถมมัธยมต้นเนี่ย เวลาเราคำนวณเทียบสัดส่วนต่างๆเนี่ย เราจะชินกับบัญญัติไตรยางศ์จริงๆแล้ว Unit Conversion มันก็คือการบัญญัติไตรยางศ์แต่เขียนอีกรูปแบบหนึ่ง พอเราชินกับบัญญัติไตรยางศ์แล้วเนี่ย แล้วเรามาเปลี่ยนวิธีการเขียน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกยาก จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากครับ สมมุติเรามีค่าอยู่ค่าหนึ่งยกตัวอย่างเป็นความสูงก็ได้ สมมติเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นหน่วยเซน เราจะบอกเป็นเมตร ก็คือ หนึ่งจุดหก เมตร นี่คือการ Unit Conversion แล้วครับ บางอย่างเราสามารถคิดในใจได้ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ แต่พอจะมาเขียนเป็น Unit Conversion มันเขียนไม่ออก ให้เราลืมของเก่าไปก่อน แล้วเรามาเริ่มกันใหม่ จากตัวอย่างที่ครูยกเมื่อกี้นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเนี่ย ถ้าเราต้องการเป็นเมตรเนี่ย เราจะทำยังไง เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเซนติเมตรกับเมตรก่อน ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่า หนึ่งร้อย เซน มันคือ หนึ่ง เมตร สองจำนวนนี้มีค่าเท่ากัน แต่คนละหน่วย แต่มันมีความเท่ากันในทางคณิตศาสตร์ ถ้าเราเอาสองเทอมนี้มาทำเป็นเศษส่วน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย เซน หารด้วย หนึ่ง เมตรเนี่ย มันก็เท่ากับ หนึ่ง หรือเราจะเอา หนึ่ง เมตรไว้ข้างบน แล้วเอา หนึ่งร้อย เซนไว้ข้างล่าง มันก็เท่ากับ หนึ่ง อยู่ดี เพราะมันมีค่าเท่ากัน จะเอาอะไรไว้บนไว้ล่าง มันก็เป็น หนึ่ง แล้วการที่เราเอา หนึ่ง มาคูณจำนวนใดก็ตาม ค่ามันก็ไม่เปลี่ยน ตัวเลขอาจจะเปลี่ยน แต่หน่วยก็เปลี่ยนไปด้วย ความหมายของมันจะยังเท่าเดิมครับ อย่างอันนี้เนี่ย เราเอา หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เราต้องการหน่วยเมตรใช่ไหม เราเอาเมตรไว้ข้างบน เซนไว้ข้างล่าง เพื่อให้มันตัดทอนกันไงครับ แล้วเราค่อยมาเติมตัวเลขว่ากี่เมตรเป็นกี่เซน ซึ่งจากตรงนี้เรารู้อยู่แล้ว นั่นคือ หนึ่ง เมตร เป็นร้อยเซน เนี่ยครับ เสร็จละ แล้วเราก็เอาตัวเลขมายำรวมกัน ก็จะเหลือแต่หน่วยเมตร มันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนร้อย หน่วยจะเป็นเมตรละ ซึ่งตัดทอนออกมาได้ หนึ่งจุดหก นี่แหละครับคือ Unit Conversion เราลองมาดูตัวอย่างตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ห้า ยู เอส ดี ห้า ดอลลาร์ จะเป็นกี่บาท ตีกลมๆแล้วกันว่า หนึ่ง ยู เอส ดี เนี่ย มันคือ สามสิบ บาทแล้วกัน ตีกลมๆนะ ตัวเลขมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงตามกระแสโลกไป เราจะเอา หนึ่ง ยู เอส ดี ไว้เป็นตัวเศษ เอาเงินบาทไว้เป็นตัวส่วน หรือจะเอาเงินบาทเป็นตัวเศษ แล้วเอา ยู เอส ดี เป็นตัวส่วน ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนยังไง มันอยู่ที่รูปแบบตรงนี้ ปัญหาที่หลายคนเจอคือ ไม่รู้จะตั้งยังไง ก็ตั้งไปก่อน ถ้าหน่วยมันตัดกันไม่ลง ก็แค่สลับเศษส่วนเท่านั้นเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างอันนี้ ห้า ยู เอส ดี เราก็ตั้งเลย ห้า ยู เอส ดี สมมติเราเขียน ยู เอส ดี หนึ่ง ยู เอส ดี เป็น สามสิบ บาท หน่วยมันตัดทอนกันไม่ได้อะมันคูณกันแล้วจะกลายเป็น ยู เอส ดี กำลังสอง หารบาท แปลว่าไม่ถูกละ แล้วก็แค่กลับเศษส่วนมัน กลับใหม่กลายเป็น สามสิบ บาท ต่อ หนึ่ง ยู เอส ดี พอกลับปุ๊บ เออ หน่วยตัดทอนได้ละ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครูถึงบอกว่าเวลาเราเขียนเนี่ยให้เราเอาหน่วยนำก่อนแล้วตัวเลขค่อยมาเติมทีหลังเช็คให้หน่วยตัดกันได้ก่อน มันก็จะง่าย Unit Conversion สามารถทำต่อๆกันไปได้เรื่อยๆในบรรทัดเดียวโดยที่ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่เลยสมมติครูจะเปลี่ยน ห้า ยู เอส ดี เป็นเงินวอน เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเงินวอนกับเงินบาทก่อนอ่ะเดี๋ยวครูบอกให้ หนึ่งพัน วอนเนี่ยมันจะเท่ากับ ยี่สิบหก บาท เราก็ตั้งขึ้นมาว่า ห้า ยู เอส ดี เอาหน่วยนำครับ ยู เอส ดี อยู่บนก็เขียน ยู เอส ดี ไว้ข้างล่างก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นบาทก่อน แล้วเงินบาทเนี่ยค่อยมาเปลี่ยนเป็นวอน บาทอยู่บนก็บาทไว้ล่างแล้วเอาวอนไว้บน สุดท้ายแล้วหน่วยมันจะหายไป เหลือแต่หน่วยวอนที่เราต้องการละแล้วเราค่อยมาเติมตัวเลขครับ หนึ่ง ยู เอส ดี คือ สามสิบ บาท แล้วเมื่อกี้ ยี่สิบหก บาท คือ หนึ่งพัน วอน แล้วเราก็จัดการตัวเลขทีหลังครับ ห้าคูณสามสิบ คูณ หนึ่งพัน แล้วก็หาร ยี่สิบหก มันก็จะได้เป็นหน่วยวอนออกมาละ กิโลกรัมกลายเป็นปอนด์ เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ก่อน หนึ่ง กิโล คือ สองจุดสอง ปอนด์ หรือบางคนจำเป็นจำนวนเต็มครับ ห้ากิโลคือ สิบเอ็ด ปอนด์ จะอย่างนี้ก็ได้ จะใช้ค่าไหนก็ได้ ครูชอบจำเป็นจำนวนเต็ม เพราะมันคิดเลขง่าย อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นปอนด์เราก็เอา ยี่สิบสี่ กิโลตั้งก่อน เขียนยังไงครับต่อไป กิโลกรัมอยู่บน เอากิโลกรัมไว้ล่าง เอาปอนด์ไว้ข้างบน เราค่อยมาเติมตัวเลขครับ กี่กิโลเป็นกี่ปอนด์ ก็เอามาใส่ครับ จะเอาชุดไหนมาใส่ก็ได้ ขอให้เอาตัวที่มันเท่ากันมาใส่ ห้ากิโลเป็น สิบเอ็ด ปอนด์ กิโลก็ตัดกิโลไป ตัวเลขก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ คูณ สิบเอ็ด หาร ห้า ปอนด์ เนี่ยเราได้คำตอบแล้วครับ ก็แค่คิดเลขออกมา ลองมาทำด้วยตัวเองดูครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะครับ ลองทำซิกนี้เองก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เพื่อให้เราไม่หลงลืมจำนวนนัยสำคัญ เราก็เขียน mark ไว้ก่อนเลย อย่างอันนี้มีกี่นัยยะครับ หลังจุดทศนิยมจะนับเป็นนัยยะสำคัญทั้งหมด ก็จะมีสามนัยยะนะ เราเขียน mark ไว้ก่อน อันนี้มีสองนัยยะ ยี่สิบสี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ อันนี้มองได้สองแบบครับ คือศูนย์ข้างหลังสองตัวนี้จะนับเป็นนัยสำคัญหรือไม่นับก็ได้แล้วแต่ งั้นก็เป็นได้สองกรณีคือเป็นสามหรือห้า นัยสำคัญ ถ้ามองว่าศูนย์สองตัวหลังไม่มีนัยสำคัญก็เป็นสาม แต่ถ้ามองว่าศูนย์สองตัวข้างหลังมีนัยสำคัญก็เป็นห้า แปดสิบสี่ อันนี้สองนัยสำคัญ เก้าจุดสี่ อันนี้ก็สองนัยสำคัญ ห้าคือหนึ่งนัยสำคัญ หลังจากนั้นเราก็คิดเลขธรรมดาครับ แล้วก็ปรับนัยสำคัญให้ตามที่เรา mark ไว้ จุดสองแปดศูนย์กรัมทำเป็นมิลลิกรัม แล้วก็คูณด้วยกรัมไว้ล่าง มิลลิกรัมไว้บนครับ หนึ่งกรัมคือ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มิลลิกรัม แล้วมันมีสามนัยสำคัญพอดีเลย ก็ตอบได้เลย ลิตรเป็นลูกบาศก์เมตรครับ แล้วก็คูณด้วยลิตรข้างล่าง ลูกบาศก์เมตรข้างบน หนึ่งลูกบาศก์เมตรคือ หนึ่งพัน ลิตร ลิตรตัดทอนไปก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนพัน ศูนย์จุด ศูนย์สองสี่ ลูกบาศก์เมตร สองนัยยะ สองนัยยะ ลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรครับเอาลูกบาศก์เซนไว้ล่าง ลูกบาศก์เมตรไว้บน เราสามารถเปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เมตรได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็แปลงเป็นลิตรก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลิตรมาเป็นลูกบาศก์เมตรก็ได้ แต่อันนี้เดี๋ยวครูทำไปเลยแล้วกันว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรคือสิบกำลังหกลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์เซนตัดทอน มันก็จะกลายเป็นสอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์คูณสิบกำลังลบหก ทีนี้มันมีสามนัยยะกับห้านัยยะแล้วแต่กรณี ถ้าเป็นสามนัยยะเราก็ต้องตอบว่า สองจุดสองสี่ คูณสิบกำลังลบสองลูกบาศก์เมตร อันนี้คือแปลงเป็นสามนัยยะ แต่ถ้าเป็นห้านัยยะเราคูณเข้ามาเลยก็ได้ครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสี่ศูนย์ศูนย์ ลูกบาศก์เมตร จะตอบแบบสามนัยยะหรือห้านัยยะก็ได้แล้วแต่กรณี แปดสิบสี่ กิโลจูลทำเป็นแคลอรี่ แล้วก็คูณด้วยกิโลจูลข้างล่าง กิโลแคลอรี่ข้างบน แล้วเดี๋ยวกิโลแคลอรี่ค่อยกลายเป็นแคลอรี่อีกทีหนึ่งครับ สี่จุดสอง กิโลจูลเป็นหนึ่งกิโลแคลอรี่ แล้วหนึ่งกิโลแคลอรี่เป็น หนึ่งพัน ตรงนี้จะตัดทอนได้ ยี่สิบ และ ยี่สิบ คูณ หนึ่งพัน ก็กลายเป็น สองหมื่น แต่ว่ามันมีแค่สองนัยยะ นั้นเราก็ต้องตอบว่า สองจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังสี่ แคลอรี่ครับ สองนัยยะ เก้าจุดสี่ เมตรกลายเป็นนาโนเมตรครับ เราก็คูณด้วยเมตรข้างล่าง นาโนเมตรไว้ข้างบน สิบกำลังเก้า นาโนเมตรคือหนึ่งเมตร เมตรตัดทอนไป ก็จะได้เป็น สิบกำลังลบเจ็ดกับ สิบกำลังเก้า จะกลายเป็น สิบกำลังสอง คูณเข้ามาจะกลายเป็น เก้าร้อยสี่สิบ นาโนเมตร ซึ่ง เก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยจะมองเป็นสองนัยสำคัญก็ได้ เพราะศูนย์ข้างหลังอนุโลมให้ไม่นับนัยสำคัญก็ได้ ก็จะตรงกับที่เราต้องการละ วันเป็นนาที แล้วก็เปลี่ยนวันเป็นชั่วโมงก่อน แล้วจากนั้นชั่วโมงค่อยมาเปลี่ยนเป็นนาที หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที แล้วเดี๋ยวหน่วยมันตัดทอนกันไปหมด ห้าคูณยี่สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณหกสิบ ได้ เจ็ดพันสองร้อย แต่มันต้องมีหนึ่งนัยสำคัญครับ งั้นเราต้องตอบว่า เจ็ดพัน นาที โดยที่มองว่าศูนย์ข้างหลังเนี้ยไม่มีนัยสำคัญ หรือไม่งั้นก็ต้องตอบเป็น เจ็ด คูณ สิบกำลังสาม นาที อย่างนี้ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ลองทำเองก่อนครับ แล้วเดี๋ยวดูกัน เรามาดูนัยยะก่อนนะครับ อันนี้สองนัยยะหรือหนึ่งนัยยะก็ได้ จะมองว่าศูนย์ข้างหลังไม่เป็นนัยยะ หรือจะมองว่าศูนย์ข้างหลังเป็นนัยยะก็ได้ จะได้สองแบบ อันนี้ก็ได้สองแบบเหมือนกัน คือจะเป็นสองนัยยะหรือสามนัยยะก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะมองแบบไหน ศูนย์ข้างหลังจะนับเป็นนัยยะหรือไม่ อนุโลมได้ อันนี้ ห้าสิบหกจุดศูนย์ ต้องเป็นสามนัยยะ สามสิบ ก็เหมือนกันครับ จะมองเป็นหนึ่งหรือสองนัยยะก็ได้ ห้าสองห้า อันนี้สามนัยยะ ถัดมาจุดสองศูนย์ศูนย์อันนี้สามนัยยะครับ พอเราได้ตำแหน่งนัยยะเราก็มาคิดเลขครับ ห้าสิบ กรัมเป็นกิโล แล้วก็คูณด้วยกรัมข้างล่างกิโลข้างบน หนึ่งกิโลคือ หนึ่งพัน ก็คือ สิบกำลังสาม ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าอันนี้คือหนึ่งนัยยะ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ กิโลกรัม จะตอบแบบไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าศูนย์ตัวหลังเนี่ยเป็นนัยยะสำคัญหรือไม่ ถัดมาอันนี้ก็คูณด้วยมิลลิลิตรข้างล่าง ลิตรข้างบน หนึ่ง ลิตรคือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร สองร้อยสี่สิบ หาร หนึ่งพัน ก็คือ ศูนย์จุดสองสี่ศูนย์ ลิตร อันนี้คือมองแบบมีสามนัยยะ หรืออาจจะมองเป็นสองนัยยะคือ ศูนย์จุดสองสี่ ลิตร โดยมองว่าศูนย์ข้างหลังไม่ใช่นัยยะสำคัญ อันนี้ล่ะ เอาลูกบาศก์เซนไว้ล่าง เอาลิตรไว้ข้างบน หนึ่ง ลิตรคือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ห้าสิบหก หาร หนึ่งพัน ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก ครับ แต่มันต้องมีสามนัยยะนะ ก็ต้องเติมศูนย์เพิ่มไปอีกตัวครับ เพื่อให้เป็นสามนัยยะสำคัญ ถัดมา เอาแคลอรี่ไว้ข้างล่าง เอาจูลไว้ข้างบน สี่จุดสอง จูลเป็นหนึ่งแคลอรี่ แคลอรี่ตัดทอน สามสิบ คูณ สี่จุดสอง ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก จูล แต่ว่ามันมีได้แค่หนึ่งหรือสองนัยยะ เราก็จะมองเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หรือถ้ามองเป็นหนึ่งนัยยะก็จะกลายเป็นแค่หนึ่งร้อยจูล โดยมองว่าศูนย์ข้างหลังไม่ใช่นัยยะสำคัญ จะตอบได้สองแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเป็นแบบไหน ห้าสองห้า นาโนเมตร ทำเป็นเมตร เอานาโนเมตรไว้ล่าง เอาเมตรไว้บน หนึ่ง นาโนเมตรคือ สิบกำลังลบเก้า เมตร นาโนเมตรตัดทอน ก็กลายเป็น ห้าสองห้า คูณ สิบกำลังลบเก้า เมตร มันเหมือนกับเราเปลี่ยนตัว n เป็น สิบกำลังลบเก้า เฉยๆครับ ถัดมา ไมโครกรัมครับ เอามิลลิกรัมไว้ข้างล่าง เอาไมโครกรัมไว้ข้างบน ให้หน่วยตัดทอน หนึ่ง มิลลิกรัมคือ หนึ่งพัน ไมโครกรัม คูณกันเข้ามาแล้วจะกลายเป็น สองร้อย ก็มีสามนัยยะเท่าเดิม ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ น้ำแข็งมีความหนาแน่น อันนี้คือเขาบอก เขาบอกความสัมพันธ์มา ระหว่างกรัมกับมิลลิลิตร แล้วน้ำสองร้อยมิลลิลิตร จะทำน้ำแข็งได้กี่มิลลิลิตร เราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถามครับ เราเขียนไปด้วยนะว่ามิลลิลิตรของอะไร เพราะว่ามันมีมิลลิลิตรของน้ำแข็งด้วย ถ้าเริ่มไม่ถูกให้เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถามครับ โจทย์ถามสิ่งนี้ ก็เริ่มจากสิ่งนี้ เราจะเปลี่ยนมิลลิลิตรน้ำเป็นอะไรดีล่ะ ให้มันมาโยงกับสิ่งที่เขาให้ได้ อันนี้เป็นของน้ำแข็งหมดเลยนะ หน่วยเนี้ย เราก็ต้องแปลงมิลลิลิตรน้ำให้กลายเป็นกรัมน้ำก่อน เพราะว่า มวลของน้ำกับมวลของน้ำแข็งยังไงก็ต้องเท่ากัน มันเป็นกฎของธรรมชาติเลย เอาน้ำมา สองร้อย กรัม กลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ต้อง สองร้อย กรัม สิ่งที่เปลี่ยนคือปริมาตรเท่านั้นเอง งั้นอันนี้ หนึ่ง มิลลิลิตรน้ำก็คือ หนึ่ง กรัมน้ำ อันนี้เรารู้ได้ยังไงครับ มาจากความหนาแน่นน้ำไง น้ำหนาแน่น หนึ่ง กรัมต่อมิลลิลิตรอยู่แล้ว คูณเข้าไปเพื่อเปลี่ยนหน่วยเฉยๆ ตัวเลขก็คือ หนึ่ง ทั้งคู่ มิลลิลิตรน้ำหายไปละ แล้ว หนึ่ง กรัมน้ำเนี่ย มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง กรัมน้ำแข็ง ที่ครูบอกเมื่อกี้ เพราะมวลมันต้องคงที่เสมออยู่แล้ว มันไม่ได้หายไปไหน กรัมน้ำก็หายไปละ จากนั้นเนี่ยครับ กรัมน้ำแข็งจะกลายเป็นมิลลิลิตรน้ำแข็งละ จากสิ่งที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มาว่า ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ กรัมน้ำแข็ง คือ หนึ่ง มิลลิลิตรของน้ำแข็ง กรัมน้ำแข็งก็หายไปละ เนี่ยทำสามท่อน ได้คำตอบแล้วครับ ก็เอา สองร้อย คูณหนึ่ง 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 หารด้วย หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ คำตอบของเราก็คือ สองร้อย หาร ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ หน่วยเป็นมิลลิลิตรน้ำแข็ง พอเห็นภาพนะครับ ดูตัวอย่างจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ข้อต่อไปเราต้องทำเองได้แล้วนะ ลองทำข้อ สิบสี่ ด้วยตัวเองก่อน ข้อ สิบสาม เนี่ย ทำตั้งสามท่อน ข้อ สิบสี่ จะทำกี่ท่อน ลองทำด้วยตัวเองดูครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน จะผิดจะถูกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะสุดท้ายก็มาดูครูเฉลย ก็รู้อยู่ดีว่าที่ถูกเป็นยังไง เราจะพลาดโอกาสการลองทำเองก่อน ทำไมล่ะ โค้กมีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์ห้า กรัมต่อมิลลิลิตร อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มาใช้ในการแปลงจากกรัมเป็นมิลลิลิตร หรือมิลลิลิตรเป็นกรัมก็ได้ เปอร์เซ็นต์น้ำตาลเขาก็ให้มา ความหมายของเทอมนี้ก็คือมีน้ำตาล สิบจุดห้า กรัม ในโค้ก ร้อยลูกบาศก์เซนหรือ ร้อย มิลลิลิตร ดับเบิลยู ตัวแรกคือ weight ก็คือมวลของน้ำตาลหน่วยเป็นกรัม V ข้างหลังคือ volume ก็คือปริมาตรของโค้ก งั้นเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ ข้างหน้าจะเป็นกรัม ข้างหลังจะเป็นมิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าเป็น weight by volume โค้กครึ่งลิตร ครึ่งลิตรก็คือ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน หรือ ห้าร้อย มิลลิลิตร อันนี้คือจุดเริ่มต้น ให้เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถามครับ เขาถามสองอย่างเราก็ต้องทำ unit conversion สองครั้งเขาถามว่าหนักกี่กรัมก่อนแล้วก็ใช้ความหนาแน่นเลย เอามิลลิลิตรไว้ล่างเอากรัมไว้บน โจทย์บอกมาแล้วว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า กรัมคือหนึ่งมิลลิลิตร ก็ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กรัมคือหนึ่งมิลลิลิตร เอามาใส่ตรงๆเลย มิลลิลิตรตัดทอนไป คูณออกมาก็ได้เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า กรัม อีกคำถามหนึ่งถามว่าดื่มโค้กครึ่งลิตรจะได้น้ำตาลกี่กรัม เราก็ทำแบบเดิมครับ โค้กครึ่งลิตรก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย เปลี่ยนมิลลิลิตรเป็นกรัมของน้ำตาล ความสัมพันธ์นี้เรารู้แล้ว หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะมีน้ำตาลอยู่ สิบจุดห้า กรัม เราก็แค่เอามาใส่ครับ มิลลิลิตรโค้กตัดไปละ ตัวเลขที่ได้ก็คือเอา หนึ่งร้อย ไปตัดทอน ห้าร้อย ได้ ห้า ห้า มาคูณ สิบจุดห้า ก็ได้เป็น ห้าสิบสองจุดห้า กรัมน้ำตาลนะครับ ถ้าเมื่อกี้ใครยังทำข้อ สิบสี่ ไม่ได้ คราวนี้ลองทำข้อ สิบห้า ดูครับ มันก็ step คล้ายๆกันเลย ข้อที่ สิบห้า ครับ เริ่มต้นที่เป๊ปซี่ สี่ร้อยสิบ มิลลิลิตร ถามว่ากี่กรัม เราก็เอามิลลิลิตรไว้ล่าง เอากรัมไว้บน เขาให้ความหนาแน่นมา หนึ่งจุดศูนย์สี่ กรัม คือ หนึ่ง มิลลิลิตร เนี่ยเราก็ได้คำตอบแล้วครับ มิลลิลิตรตัดทอนไป ก็คือ สี่ร้อยสิบ คูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ มันก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ ค่าจริงมันคือ สี่ร้อยยี่สิบหกจุดสี่ แต่เราจะตอบงี้ไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เราต้องดูนัยสำคัญก่อน ค่าเหล่านี้ไม่นับนัยสำคัญนะครับ เป็นค่าที่โจทย์กำหนดมา ค่าที่ได้มาจากการวัดคือตัวนี้ สามนัยสำคัญ เราก็ต้องตอบแค่สามนัยสำคัญครับ คือ สี่ร้อยยี่สิบหก กรัม อันนี้สามนัยยะ อันนี้ก็ต้องสามนัยยะ ทีนี้คำถามถัดมา จะได้น้ำตาลกี่กรัม แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมครับ สี่ร้อยสิบ มิลลิลิตร แล้วเอามิลลิลิตรไว้ล่างให้ตัดทอน แล้วกรัมน้ำตาลไว้ข้างบน โจทย์บอกมาว่า เจ็ด กรัมน้ำตาลใน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เป๊ปซี่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัมน้ำตาล อันนี้สามนัยยะ อันนี้ก็สามนัยยะ ก็ใช้ได้แล้ว ลองทำข้อ สิบหก ข้อ สิบเจ็ด ด้วยตัวเองดูครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อ ข้อ สิบหก จะเริ่มจากอะไรครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือ หนึ่ง สัปดาห์ไง เราสิ่งที่โจทย์ถามมาเป็นตัวตั้งครับ หนึ่ง สัปดาห์ week นะครับ เราจะเปลี่ยน week เป็นอะไรดี เราก็ต้องดูข้อความที่เขาให้มาครับ วันมีคำว่าวัน เราเปลี่ยนสัปดาห์เป็นวันก่อนดีไหม หนึ่ง week มีเจ็ดวัน อ่ะ week ไปละ เราจะเปลี่ยนวันเป็นอะไรต่อดี วันหนึ่งต้องการแคลเซียม สามร้อย มิลลิกรัม เราเปลี่ยนวันเป็นแคลเซียมดีกว่า มิลลิกรัมของแคลเซียม หนึ่งวันต้องการ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม วันตัดทอนกันไปแล้วครับ แล้วมิลลิกรัมแคลเซียมเปลี่ยนเป็นอะไรดี เขาถามเป็นกล่องนี่ไง มิลลิกรัมมาเป็นกล่องก็ได้แล้วครับ กล่องหนึ่งมีสามร้อยมิลลิกรัม มิลลิกรัมแคลเซียมก็ตัดทอนกันไป ก็ได้คำตอบแล้วว่าหนึ่งสัปดาห์ต้องดื่มนมกี่กล่อง อันนี้ตัดทอนได้สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ครูเชื่อครับว่าเราอ่านโจทย์ไปเนี่ยคิดในใจก็ออก คือมันสามารถคำนวณในใจได้ ต้องการวันละพันสองก็ต้องดื่มสี่กล่อง ต่อวัน แล้วมันมีเจ็ดวันในสัปดาห์หนึ่งก็สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เราสามารถคิดในใจได้ แต่เราสามารถเขียนออกมาได้ไหมล่ะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถ่ายทอดออกมาเป็นแบบสากลไม่ได้ไง เราเลยต้องมาฝึกตรงนี้กัน ถัดมาข้อสิบเจ็ด แสงมีความเร็วสามคูณสิบกำลังแปดเมตร ต่อหนึ่งวินาที หนึ่งชั่วโมงแสงจะเดินทางได้กี่ไมล์ เขาให้ความสัมพันธ์มา สิ่งที่เขาถามคือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็หนึ่งชั่วโมงเป็นตัวตั้งครับ หนึ่งชั่วโมง เราจะเปลี่ยนชั่วโมงเป็นอะไรดีล่ะ เปลี่ยนชั่วโมงเป็นนาที นาทีแล้วค่อยเป็นวินาที มันก็จะมาโยงกับตัวนี้ละ เปลี่ยนชั่วโมงเป็นนาทีก่อน หรือบางคนบอกว่าเดี๋ยวมันจะเขียนยาว ขี้เกียจเขียน เปลี่ยนเป็นวินาทีเลยได้ไหม ถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ก็ได้ครับ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที หนึ่งนาทีมีหกสิบวิ งั้นหนึ่งชั่วโมงก็ต้องมี สามพันหกร้อย วินาที ชั่วโมงหายไปละ วินาทีมาแล้วครับ เรารู้ความเร็วแสง เราก็เปลี่ยนวินาทีเป็นเมตรได้ ในหนึ่งวินาทีแสงเดินทางได้ สามคูณสิบกำลังแปดเมตร วินาทีก็หายไปละ เราจะเปลี่ยนเมตรเป็นไมล์ยังไงครับ ตรงนี้เราแอบเปลี่ยนได้ไหม เราจะได้ไม่ต้องเขียนหลายๆ factor ไง แปดกิโลมันก็คือ แปดพัน เมตร ถ้าเราสามารถแปลงตรงนี้ง่ายๆได้ เราก็ประหยัดไปหนึ่ง factor ไม่งั้นก็ต้องเบิ้ลไปอีก factor หนึ่ง ก็ยิ่งยาวไปกันใหญ่ ก่อนอื่นเราเอาเมตรไว้ล่างก่อน แล้วเอาไมล์ไว้ข้างบน เพื่อให้เมตรตัดทอน แล้วค่อยมาดูว่าห้าไมล์คือ แปดพัน เมตร ได้ไมล์ที่เขาต้องการละ ก็เอา สามพันหกร้อย คูณสามคูณสิบกำลังแปดคูณห้า แล้วก็หาร แปดพัน ครับ เอาศูนย์ตัดทอนกันไปก่อน แปดสิบ นี่เอาสี่มาตัดทอนนะ สี่ เก้า สามสิบหก สี่คูณยี่สิบ ได้ แปดสิบ แล้วก็เอาห้ามาตัดทอนอีกทีนึงครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด หารสี่ หกจุดเจ็ดห้า มาดูข้อ สิบแปด ครับ ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการให้เราเปลี่ยนปริมาณฝุ่นเป็นหน่วยมิลลิกรัม ก็คือเราต้องแปลงจากหนึ่งเทอมเนี่ยครับ ไปเป็น มิลลิกรัม ค่อยๆเปลี่ยนจากเทอมผ่านความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มาเนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่หน่วยน้ำหนัก เราก็เริ่มจากเอาเทอมไว้ล่าง เทอมเนี่ยเปลี่ยนเป็นวัน แล้วเดี๋ยววัน เปลี่ยนเป็นชั่วโมง ชั่วโมงนึงเนี่ยเทียบต่อนาที แล้วเดี๋ยวนาทีเปลี่ยนเป็นลิตรของอากาศ ลิตรของอากาศ เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรก่อน ใช้เจ็ด factor ในการเปลี่ยนจากเทอมไปเป็นมิลลิกรัมของฝุ่น แล้วเราก็แค่เอาตัวเลขมาใส่ครับ หน่วยมันจะหักล้างกันไปหมดละเทอมเทอมวันวันชั่วโมงชั่วโมงนาทีนาทีหนึ่งเทอมเนี่ยมาเรียนหนึ่งร้อยวัน แล้วหนึ่งวันอยู่ที่โรงเรียนแปดชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที หนึ่งนาทีหายใจเข้าไปหกลิตร หนึ่งพัน ลิตร ก็คือหนึ่งลูกบาศก์เมตร แล้วหนึ่งลูกบาศก์เมตรมีฝุ่นอยู่สามสิบไมโครกรัม เนี่ยหนึ่งพันกับหนึ่งพันมองเป็นสิบกำลังหก ก็จะหักล้างเหลือข้างล่างเป็นสิบกำลังสอง ตัวเลขข้างบนก็คือแปดคูณหกคูณหกคูณสาม มิลลิกรัม ต้องดูนัยสำคัญ ดูจากข้อมูลที่เขาให้มาตรงนี้สองนัยยะสองนัยยะหนึ่งนัยยะเป็นเก้ามิลลิกรัมต่อเทอมนะครับ ถ้าเราปัดขึ้นเป็นเก้าแล้วเนี่ยค่าจะคลาดเคลื่อนไหม คือค่ามันคลาดเคลื่อนมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ เพราะว่าแปดชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะหมายถึง หรืออาจจะหมายถึงแปดชั่วโมงยี่สิบเก้า เนื่องจากค่านี้ไม่ละเอียด ฉะนั้นความคลาดเคลื่อนตรงนี้ตั้งเกือบชั่วโมงเนี่ย มันก็ส่งผลต่อความคลาดเคลื่อนในคำตอบ งั้นเราตอบว่าเก้ามิลลิกรัมเนี่ย มันมีความคลาดเคลื่อนในตัวมันเองอยู่แล้ว และเป็นความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ เนื่องจากข้อมูลตรงนี้ไม่ละเอียดไงครับ คราวนี้เราจะให้เป็น unit conversion แบบ double แล้วนะ เราจะคูณด้วย factor อะไร ให้กลายเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็ต้องแปลงกรัมเป็นกิโลกรัม เอากรัมไว้ล่าง เอากิโลกรัมไว้บน เอาลูกบาศก์เซนไว้บน เพราะว่าลูกบาศก์เซนตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องไว้ข้างบนครับ แล้วเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตร ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เราจะตัดทอนมันเราก็ต้องไว้ข้างบน คือทำกลับข้างกันเฉยๆ ก็ใช้หลักการเดิมครับ เนี่ยแล้วเราก็หาตัวเลขมาเติม ลองทำดูครับสองข้อนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งกิโลก็คือ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือ สิบกำลังหก ลูกบาศก์เซน ตัดทอนกันก็คือ หนึ่งพัน อยู่ข้างบนเนี่ย ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มันมีสามนัยยะ แล้วอันนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย เนี่ย จะมองว่าเป็นสามนัยยะก็ได้ ศูนย์ สองตัวข้างหลัง มองว่าไม่มีนัยยะ ก็จะเป็นสามนัยยะเท่ากับข้อมูลเริ่มต้นก็ได้ครับ หรือจะเขียนเพื่อความชัดเจนก็คือ หนึ่งจุดเก้าสาม คูณ สิบกำลัง สี่ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขียนเป็นสัญญากรอย่างนี้ก็จะชัดเจนเลยว่ามีสามนัยยะ เป็น แคลอรี่ต่อองศาเซลเซียส เขาต้องการเปลี่ยนเป็นเป็นเคมีมอเตอร์เลยนะอันนี้ก็คือ C ส่วน ห้า เท่ากับ F ลบสามสิบสอง ส่วน เก้า เราก็สมมุติเป็นสถานการณ์ขึ้นมาง่ายๆก็ได้ครับว่า ตอนแรกน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ถ้า ยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า ส่วน ห้า F ลบสามสิบสอง ส่วน เก้า ตรงนี้ตัดทอนได้ ห้า ย้าย เก้า ขึ้นมาคูณ จะได้ F เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์ คราวนี้เอา สามสิบ มาแทนบ้าง สามสิบ ส่วน ห้า ก็คือ หก เท่ากับ F ลบสามสิบสอง เอาเก้าย้ายขึ้นมาคูณนะครับ เป็นห้าสิบสี่ย้ายสามสิบสองมาบวก ห้าสิบสี่บวกสามสิบสองคือแปดสิบหก อุณหภูมิขยับขึ้นไปห้าองศาเซลเซียสเนี่ย ถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์จะขยับขึ้นมาเก้าองศาฟาเรนไฮต์ นี่คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงครับ เก้าสิบแคลอรี่จะทำให้อุณหภูมิน้ำปริมาณหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอุณหภูมิเปลี่ยนห้าองศาเซลเซียสมันคือการเปลี่ยนไปเก้าองศาฟาเรนไฮต์งั้นเราเอาห้าองศาเซลเซียสไว้ข้างบนเพื่อให้ตัดทอนจากนั้นก็เปลี่ยนแคลอรี่เป็นจูลครับ หนึ่งแคลอรี่มันคือ สี่จุดสอง จูลแคลอรี่ก็ตัดทอนแล้ว ห้าคูณ สี่จุดสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด คูณ สิบ ก็เป็น สองร้อยสิบ ตรงนี้ก็มองเป็นสองนัยยะก็ได้นะครับหรือเราจะเขียนให้มันชัดเจนก็เป็น สองจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังสอง จูลต่อองศาฟาเรนไฮต์ ทีนี้เราเรียน Double Unit Conversion กันมาแล้วลองทำด้วยตัวเองก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เราเปลี่ยนไมโครกรัมให้เป็นมิลลิกรัมก่อน เขาถามว่าเทอมละกี่กรัมตรงนี้ความหมายก็คือ มิลลิกรัมต่อเทอมเราต้องเปลี่ยนลูกบาศก์เมตรอากาศให้กลายเป็นเทอมให้ได้ก็เอาลูกบาศก์เมตรอากาศไว้ข้างบนเอาเป็นลิตรอากาศไว้ข้างล่างลิตรอากาศไว้ข้างบน นาทีไว้ข้างล่างนาที เปลี่ยนเป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมงเปลี่ยนเป็นวันแล้ววันก็เปลี่ยนเป็นเทอม หก factor ครับเอาตัวเลขมาใส่ครับหนึ่งมิลลิกรัมคือ หนึ่งพัน ไมโครกรัมหนึ่งลูกบาศก์เมตรคือ หนึ่งพัน ลิตร หนึ่งนาทีหายใจเข้าไปหกลิตรและหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีหนึ่งวันอยู่โรงเรียนแปดชั่วโมง หนึ่งเทอมมีร้อยวันที่เราไปโรงเรียน ตัดทอนหน่วยที่เหลือคือ มิลลิกรัมต่อเทอม ตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขชุดเดิมครับ สิบกำลังหกอยู่ข้างล่าง ก็จะหักล้างกันได้ตัวเลขชุดเดิมออกมาเลยครับได้เป็น แปดจุดหกสี่ ก็คือเก้ามิลลิกรัมต่อเทอมแค่รูปแบบการเขียนเนี่ยจะกลายเป็น Double Unit Conversion เท่านั้นเอง